ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เกาลัดจะมาพูดถึง อาร์ พี จี แบบดีงาม และน่าจะเป็นต้นแบบใน อาร์ พี จี ในยุคต่อไปค่ะ รีวิว Fairy Tale พี เอส สี่ กับ Nintendo Switch นั่นเองค่ะ
イグニール直伝滅竜奥義不知火型グレン鳳凰剣。
ถ้าในฐานะคนอ่านการ์ตูนเนี่ยเกาลัดเนี่ยยอมรับเลยนะว่าไม่เคยอ่านเรื่องนี้จริงๆค่ะ ถึงแม้จะเป็นกระแสดังอยู่พักหนึ่งก็ตามนะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็เคยอ่านเรื่องเลฟแล้วรู้สึกผิดหวังอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ตามงานต่อมาของคนเขียนคนนี้ แต่ถ้าเป็นในฐานะเกมแล้วเนี่ยเกาลัดบอกได้เลยนะคะว่ามันเป็นเกมที่ดีงามมากอะในฐานะเกม เจ อาร์ พี จี ที่ควรจะมีด้วยระบบการเล่นของมันค่ะหลายคนเนี่ยก็ชอบเล่นเกม อาร์ พี จี Turn Based แล้วก็หลายคนอาจจะเคยชอบเล่นแล้วก็เบื่อ ประกอบกับพักหลังๆเนี่ยเกมแนว เจ อาร์ พี จี เนี่ยมันออกมาค่อนข้างน้อยด้วยอะค่ะสำหรับคนที่เคยชอบแล้วก็เบื่อเนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าระบบเกมหรือการเล่นแนว อาร์ พี จี Turn Based เนี่ยมันไม่สามารถพัฒนาต่อไปจากนี้ได้แล้วหรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ อย่ามองข้ามเกมนี้ไปเลยค่ะ
フェアリーテイルの名にかけてお前を倒す。
お前を倒すためにここに来たデビルスレイヤーだ。
行くぞ。
Fairy Tail เนี่ยถูกทำมาเพื่อสวนกระแสอย่างมากเลยค่ะ ในเวลาที่ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องการที่จะเล่นเกมแอคชั่นกันอะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการที่แบบให้โคเอะเจ้าแห่งมูโซเนี่ยในการทำนะคะ ก็กลับกลายเป็นว่าโคเอะเนี่ยดันมาเลือกที่จะทำเกมนี้ออกมาเป็น อาร์ พี จี และคำตอบของมันเนี่ยก็คือดันมายอดเยี่ยมอีกนะ อืมก่อนจะไปถึงรายละเอียดที่กอลัดบอกว่าทำไมเกมนี้มันกลายเป็น เจ อาร์ พี จี ที่ยอดเยี่ยมนะกอลัดจะบอกก่อนนะคะว่าข้อเสียของการเล่นเกมนี้มีอยู่สองจุดค่ะ คือ หนึ่ง กอลัดไม่เคยอ่านการ์ตูนเรื่องนี้เลย ก็เลยไม่อิน ก็เลยทำให้เราไม่อินอะไรเลยกับเนื้อหาในเรื่องนี้ จุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดอ่อนส่วนส่วนใหญ่ของเกมที่สร้างจากการ์ตูนนั่นเอง สองจากข้อหนึ่งที่กอลัดบอกว่ากอลัดไม่เคยอ่านการ์ตูนเรื่องนี้ค่ะ เหตุผลคือตัวละครในเรื่องเนี่ยมันมันให้ความรู้สึกว่ามันเหมือนจะลอกแบบวันพีซมาเลยก็ว่าได้อะค่ะ มันเหมือนเป็นอะไรที่รวมทุกอย่างอะมีทั้งลูฟี่ นามิ แซง แล้วก็อีกเพียบเลย คือมันคล้ายมากอะค่ะ อาจารย์ก่อนละเนี่ยกล่าวว่ามันคือชาติที่แล้วของลูฟี่อ่ะ ก่อนจะเป็นโจรสลัด ลูฟี่เกิดเป็นนักเวทไฟพอมาชาตินี้ชาติที่เป็นโจรสลัดก็เลยผูกพันกับไฟเป็นพิเศษหรือเปล่า แต่ข้อเสียทั้งหมดนั้นนะคะก็ตัดทิ้งไปเลยนะเพราะว่าขนาดเกาลัดไม่ได้ อ่านการ์ตูนเรื่องนี้เลยอะแต่พอเล่นเนี่ยกลับแบบว่าเฮ้ยมันยอดเยี่ยมอะในเกมเนี้ยมันระบบมันยอดเยี่ยมจริงๆอะค่ะ ระบบการเล่นโดยหลักของ Fairy Tale เนี่ยมันความจริงแล้วมันก็ดูเหมือนไม่ได้แตกต่างจาก เจ อาร์ พี จี ทั่วไป แต่ถ้าเราจะให้พูดจริงๆก็ไม่ได้มีระบบใหม่ๆอะไรมาด้วยซ้ำนะ แล้วทำไมมันถึงดีอะคะ คำตอบอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาเนี่ยดันไปตัดความเยินเย้อน่ารำคาญของเกมประเภทนี้ออกไปหมดเลยอะค่ะเช่น ระบบการต่อสู้ การใส่คำสั่งที่รวดเร็วแล้วก็การออกท่าทีที่กำลังพอดีอะค่ะ เราหลายคนเนี่ยต้องการ ท่าโจมตีแบบอลังการท่าต้องสวยๆต้องเวอร์ๆอะค่ะ แต่ก็ต้องไม่ปฏิเสธว่าท่าท่าโจมตีหลายอย่างในเกม อาร์ พี จี ส่วนใหญ่เนี่ยมันสวยจริงนะแต่มันเว่นเวอร์มากกว่าจะยิงทีนึงนี่แบบต้องรอฉากต้องหมุนเฟี้ยวฟ้าวอะไรแบบคือนานมากแรกๆเราก็ตื่นเต้นไงพอหลังๆเราก็เริ่มรู้สึกเบื่อใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยกดทีนึงรอฉากนานอะไรเงี้ยซึ่งเกมเนี้ยดันไม่นะคะ เออทุกท่าเนี่ยดันเป็นทำออกมาท่าสวยด้วยแล้วก็รวบรัดได้ใจความแล้วก็ทำให้การต่อสู้เนี่ยไม่น่าเบื่อค่ะ แถมด้วยระบบ Follow แล้วก็ Combo ค่ะที่เลือกใช้ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากค่ะทำให้การต่อสู้ในเกมนี้ดันสนุกซะงั้นเลยอ่ะแล้วระบบตัวละครและการอัปเกรดเนี่ยคือเกมนี้ค่ะเขาจะรวมเอาจุดเด่นของการเล่นในหลายๆเกมมารวมกันนะคะ นอกจากเลเวลเนี่ยเขาก็ยังมีระบบแบบ rank แล้วก็มีค่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครเข้ามาค่ะซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันถูกเปลี่ยนให้กระชับหมดเลยแล้วผู้เล่นเนี่ยก็สามารถทำความเข้าใจได้อย่างรวดเร็วด้วยค่ะ ระบบ quest แล้วก็กิลด์จากการ์ตูนเกมเนี่ยมันคือการสร้างกิลด์ให้ยิ่งใหญ่อะค่ะระบบนี้มันถูกนำมาใช้ในเกมทำให้เกมนี้ค่ะกลายเป็นการเล่น quest ที่แบบง่ายมากก็คือเหมือนเวลาเราจะทำ quest เราก็ผ่านการรับงานจากบอร์ดกิลด์โดยตรงค่ะยกเว้นเนื้อเรื่องหลักเท่านั้นแล้วก็ที่ดีกว่านั้นนะคะคือในทุก quest เนี่ยเขาจะบอกเนื้อหาแล้วก็ตำแหน่งอย่างละเอียดหมดเลยอะนะคะปาร์ตี้แล้วก็ตัวละครก็เป็นคือตรงนี้มันเป็นจุดที่ดีมากๆนะคือบอกทุกอย่างหมดเลยค่ะก็ให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเปลี่ยนตัวละครลงได้เลยลงปาร์ตี้ได้เลยตอนทำ quest อะไรอย่างเงี้ยเอาออกได้แม้แต่แบบตัวพระเอกก็เอาออกได้ค่ะแล้วก็จัดทีมปาร์ตี้เนี่ยสูงสุดห้าคนแล้วก็ห้าทีมค่ะ ส่วนการแบ่งประสบการณ์เนี่ยคนที่ไม่ได้ลงปาร์ตี้ก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ประมาณ สี่สิบถึงห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงจุดนี้ก็ทำให้ตอนหนึ่ง quest เนี่ยเราสามารถสร้างสรรค์ทีมได้ตามใจชอบอะค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็เราชอบมากคือมันไม่ได้แบบว่าโอ้โหไม่ให้เลเวลเลยคนที่ไม่ได้ลง แต่ก็ให้ให้แต่ไม่ได้ให้แบบ ไม่ได้ให้แบบทุกคนจนแบบเท่ากันกับคนที่สู้จนจนมันเป๊ะกันหมดอะไรเงี้ย มันจะได้มีการเออสลับสับเปลี่ยนเอาตัวลงบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ
涙はいつでも流せる。思いはずっと心に残る。
天竜の波おろし、天の村雲。
中神ス
来竜の将来。
ส่วน Fast Travel ค่ะ เราเคยเบื่อเกม อาร์ พี จี ที่ต้องแบบเวลาเล่นต้องเดินเดินไกลมาก คือเดินยาวเดินไกลมากอะไรเงี้ยนะ แล้วเราต้องเจอมอนข้างทางไปเรื่อยๆ กว่าเราจะถึงจุดมุ่งหมาย เกมเนี้ยเขาดันตัดส่วนนั้นทิ้งไปเลยค่ะ เขามีระบบ Fast Travel เข้ามา ทำให้ความน่าเบื่อในการที่แบบ เฮ้ย ฉันต้องเดินจากเมืองนั้นไปเมืองนี้ กว่าจะถึงอะไรแบบเนี้ย คือมันก็แบบมีในเมืองอะไรมี Fast Travel คือมันเลยทำให้แบบว่าสบายเลยค่ะ ทำให้ความน่าเบื่อในเกมประเภทนี้ละลายไปหมดเลย อันนี้มันกลายเป็นจุดหลักแล้วเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ ที่ทำให้เกาลัดเนี่ยไม่ได้อินกับ การ์ตูนอะคือไม่เคย ดูเลยอะไรเงี้ย แต่กลับว่าเฮ้ยระบบเกมอะไรเงี้ยมันสนุกอะค่ะ แล้วประทับใจกับเกมนี้มากๆ แม้เราไม่เคยอ่านการ์ตูนเลยก็ตามอะค่ะ เหมือนกับว่าผู้ผลิตเนี่ยเขาเหมือนจะแบบเคยได้ยินเกาลัดบ่นบางส่วนเวลาเล่นเกม อาร์ พี จี อะแล้วเขาก็ดันมากบส่วนนั้นทิ้งออกไปจนหมดกลายเป็นเกมนี้อะ อืม เนี่ยมันคือทางออกอีกรูปแบบที่จะทำให้เกมแนว เจ อาร์ พี จี ยังคงอยู่ได้ค่ะ แล้วก็มีคนเล่นแล้วยังรู้สึกสนุกกับมันอยู่นะ มันคือวิธีนี้ค่ะ ถ้ายังหาทางพัฒนาอะไรใหม่ๆไม่ได้เนี่ย เราก็ควรวิวัฒน์จากของเก่าที่เรามีมาซะเลยอะ คือการทำของเดิมอะให้เข้าสมัย ด้วยความกระชับเข้าใจง่ายเล่นเร็วแล้วก็สนุกอะค่ะ ก็เราเชื่อว่าเกมนี้มันเป็น New Normal สำหรับเกม เจ อาร์ พี จี นะ แล้วก็มีรูปแบบและเกมชนิด คือมันน่าจะมีรูปแบบและเกมชนิดนี้ออกมาให้เราได้เล่นอีกต่อไปอะนะคะ สำหรับเกมนี้เกาลัดให้อ่าเก้าเต็มสิบนะ เพราะว่า New Normal ของ เจ อาร์ พี จี มันโอเคมากเลยอะนะ ถ้าเกมนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าถ้าไปทำจากการ์ตูน One Piece เนี่ยก็เราจะให้ สิบเอ็ด เต็มสิบเลยอะ แต่หมายเหตุนะคะ ในขณะที่แบบบันไดเอา One Piece ไปทำตามรอยมูโซเพื่อขายของอะ <laughs> ในขณะที่เจ้าแห่งมูโซอย่างโคเอะเนี่ยเขาพยายามสร้างมาตรฐานใหม่ในการเป็นเกมเกม เจ อาร์ พี จี อะงงกับเขาไหม เออ มันก็แปลกดี โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็แล้วก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาโม้มาเมาส์ให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทำไมต้องทำเสียงแบบ จริงจังขนาดนั้น
あいさー。
エクシード対スペシャル。